ใหม่ล่าสุด Codacash เติมเกมถูกกว่าใครด้วยกระเป๋าเงินสำหรับเกมเมอร์ที่ให้คุณเติมเกมคุ้มกว่าใคร พร้อมสิทธิประโยชน์มากมายจาก Codashop รับเงินคืนสูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับเกมที่ร่วมรายการ Codacash เป็น e-wallet ใหม่จาก Codashop ที่ยกระดับคุณเพื่อเข้าถึงดีลและข้อเสนอสุดพิเศษ นอกจากนี้ยังสามารถใช้ซื้อสินค้าได้เช่นเดียวกับช่องทางชำระเงินอื่นๆอีกด้วย และแน่นอนว่าคุณสามารถเติมเกมได้คุ้มกว่าพร้อมรับเงินคืนสูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าคุณจะเป็นเกมเมอร์เกมไหนๆ ก็สามารถใช้ Codacash ได้แล้ววันนี้ และอย่าลืมเติมผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ เพื่อเป็นการสนับสนุนช่อง Lloyd Style ด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคนในคลิปนี้นะครับผมจะมาอัปเดตไอเทมใหม่เป็นหลักเลยนั่นก็คือ Divine Sunderer กับ Hullbreaker นะครับก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนว่า สอง ไอเทมนี้ทำงานยังไงนะ เดี๋ยวเรามาดู Divine กันก่อน Divine Sunderer นะครับหลักการการทำงานของเขาเนี่ยคล้ายๆกับ Sheen เลย เป็นไอเทมเจาะแท้งนะไอเทมนี้นะเวลาที่เราใช้สกิลไปแล้วการโจมตีครั้งต่อไปของเราเนี่ยก็จะแรงแล้วก็ฮิวให้เราด้วย ตัวตีใกล้จะได้ผลเยอะกว่านะครับส่วนตัวตีไกลก็จะได้ผลน้อยกว่าตัวตีไกลก็ออกได้นะไม่ได้จำกัด ส่วนไอเทมที่สองนะครับ Hullbreaker เป็นไอเทมแยกดันโดยเฉพาะเลย ถ้าไม่มีเพื่อนคุณอยู่ใกล้ๆเนี่ยตัวของคุณจะถึกมาก และก็จะสามารถ buff minion ป้อมปืนได้ แล้วก็จะทำความเสียหายแก่สิ่งปลูกสร้างแรงขึ้นด้วย ก็คือตีป้อมเจาะป้อมเร็วขึ้น ไอเทมนี้เหมาะมากๆสำหรับพวก Jax ฟิโอราคามิวอะไรพวกนี้นะฮะ การอัปเดตนะครับก็จะมีสองไอเทมชิ้นนี้นะฮะที่แบบว่าผมให้ความสนใจมากๆเลยเพราะปกติแล้วตัวแยกดันมันจะเล่นยากเนาะแบบว่ามันจะสู้ตัวถึกๆไม่ได้มันกันป้อมอะไรได้นะแต่พอมีสองไอเทมชิ้นนี้มานะโอ้โห ตัวแยกดันยังโหดวันนี้นะครับผมก็จะมาลอง Jax ให้ดูนะเพราะว่ามันสามารถออกได้ทั้งสองเลยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าในเกมเนี่ยจะเป็นยังไงโอเคครับเข้าสู่ในเกมกันแล้วนะครับอ่าในเกมนี้นะครับก็ มาดูวิธีเล่นของการ Split Push นะก็จะดูไอเทมใหม่ด้วยนะครับ ไอเทมใหม่ครับ Divine Sunderer เนี่ยเอ่อเขาจะไม่มีดาบในการทำไอเทมนะครับก็จะเป็นก้อนเม็ดเลือดมันจะทำให้ อยู่เลนง่ายขึ้นนะแต่ว่าจะฆ่าอีกฝ่ายยากขึ้น ผมก็เลย รู้สึกว่าเกมนี้ต้องเอา Exhaust มาเพราะว่าในช่วงต้นเราจะฟาร์ม เราจะไปโหดตอน late game เอา โอเคช่วงต้นนะครับผมก็จะพยายาม เอ่อไม่ตายนะครับพยายามไม่ตายแล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆก่อน สำคัญมากเพราะว่าถ้าเราตายเนี่ย เวลาฟาร์มเราก็จะหายไปเนาะ เทรดไปเจ็บๆกันทั้งคู่นะครับ โอ้ตรงกลางตายแล้วเหรอ เดี๋ยวไปหรือเปล่า ผมต้องเอ็กซอร์นะครับไม่งั้นเขากดแทงกด อีกนายใส่ผมแน่ เดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนนะ สู้เลนฟิลล่ายากนิดนึงครับเขาจิ้มผ่าน skill สามผมอะ โอเค <coughs> ตอนนี้นะครับผมก็จะพยายามให้ได้ Divine Sunderer ก่อนนะครับ ค่อยๆเล่นไป เดี๋ยวไม่กลับ ไม่กลับไม่กลับ อยู่กับผมนี่แหละ รักกันเฮ้ยเกมนี้เจอเมอร์รี่ด้วยนี่หว่าเมอร์รี่นี่ นักส่วนตัวอันดับหนึ่งเลย การ split push ของเราจะยากขึ้นแน่นอน จริงๆผมอยากฟาร์มได้แบบ Sheen ก่อน เก้าร้อยเนาะเก้าร้อยจะได้ Sheen โอเค Solo ในเลนไป อย่างนี้น่าจะง่ายขึ้นนะครับผมว่าการเกิดของผมน่าจะง่ายขึ้น กลับบ้านก่อน เกมนี้ เกมนี้มีแต่ตัวฆ่าผมว่าเพิ่งเห็น ดีนะที่เอา Exhaust มา ไม่งั้นโดนปลาเฉาะแน่ คือเวลาเล่น split push เนี่ย ผมจะชอบมากนะในการที่เพื่อนแบบบวกสี่สี่ชนะ ถ้าเพื่อนบวกสี่สี่ชนะนี่คือแบบว่าเราแค่ split push ให้ชนะเออหนึ่งหนึ่งให้ชนะพูดง่ายๆเกมมันก็จะง่ายเลยครับ โอ้แล้วนายรีทินได้โอเคสวย <laughs> โอเคเมอร์รี่หรอเมอร์รี่หรอชอบส่วนตัวเนี่ยในแข่งอะคนเนี้ยชอบส่วนตัวผม เอาแม่งหน่อยเอาแม่งหน่อยไอ้เมอร์รี่เนี่ย <laughs> นี่ผมทำคลิปไอเทมใหม่หรือว่าทำคลิปส่วนตัวเมอร์รี่วะเนี่ย หมั่นไส้อะหมั่นไส้ ในแข่งย้ำแต่ผม โอเค เดี๋ยวผมไป ซื้อของเทพก่อน Divine Sunderer ได้ Divine Sunderer ละบอกได้เลยว่าฟิวร่าอยู่ยากมาก ผมจะขึ้นเป็นธนูก่อนนะครับในการช่วยเพิ่มตีไว แล้วชิ้นสามเราค่อย Hullbreaker เอาธนูมาก่อน ถ้ารวยก็จะขึ้นเป็น Ruined King ก่อนแต่ถ้าไม่รวยก็จะขึ้นเป็น Hullbreaker เลย ล่าไปออฟิวล่าไปออแล้วก็ ตีป้อมให้ดี Split push Split push Split อังคาร Split พฤหัส Split พฤหัส ไปไหนไปไหนลูกจ๋าโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่อือหือ คิมิซึมิดา อย่างนี้คิมิซึมิดาเลยเกมนี้ โอ้ยโอ้โหนี่ส่วนตัวมาก แม่จ๋าช่วยลูกด้วย หมุนแฟดมาแบบว่า นึกว่าคนป่าแต่แก นึกว่าหลุดออกมาจากป่าแล้วก็เอาขวานจามหน้าผมอะ มันส่วนตัวไปป่ะเฮ้ย เกมนี้ผมอาจจะ split ยากนิดนึงว่ะเพราะว่ามันมี เมอร์รี่จอมป่วนอยู่อะ เฮ้ยเพื่อนเอาให้ไหว เอาให้ไหวน้องชาย สวยครับ สวยครับสวยครับ เราก็ขึ้นไปตีป้อมครับจังหวะนี้นะครับในเมื่อเราไปไฟไม่ทันเราก็จะขึ้นไปตีป้อมอย่างเดียว ขึ้นไปตีป้อมเท่านั้น เอาให้ได้ดิเพื่อนอืมไม่ได้ นี่เดี๋ยวป้อมอะ split อะจะมาจับก็มาจับมา ผมไม่สามารถสกอร์สวยได้นะครับเกมนี้เพราะว่ามันจะมีคนมาหาผมเยอะ โอ้โหดูตีป้อมดิ โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหอุ้ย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 เอาแต่ป้อมอะผมเอาแต่ป้อมอะมาดิก็เอาแต่ป้อมอะ ก่อนที่อีกฝ่ายจะเกิด เรารีบเลยเรารีบเลย รีบเล่น รีบเล่นก่อนก่อนที่ยูมิโอลาฟมันจะพังงาด หลักการ split นะครับมันต้องเอ่อเหมือนชักเขย่อคือเราต้องดึงแล้วปล่อยดึงแล้วปล่อยนะครับแบบว่าอย่า อย่าแบบ อย่าแบบใส่สุดอะ ถ้าอีกฝ่ายมาหาเราเราก็ถอยอะไรประมาณนี้นะครับให้อีกฝ่ายแบบเสียเวลาสร้างพื้นที่ให้เพื่อนเล่น ก็ต้องไปวอร์ดด้วย วอร์ดกันไว้ก่อน ให้มีพื้นที่เล่นผมก็จะเล่นประมาณ ถึง wave แค่นี้นะถ้าดันลึกไปกว่านี้จะโดนจับง่ายนะครับ นี่นี่มาแล้วมาแล้ว มีคนมาแล้วมีคนมาหาละมีคนมาหาละ โอเค ว่างๆเราก็ฟาร์มไปครับอย่าหยุดฟาร์ม ตัว split ส่วนใหญ่มักจะฟาร์มป่าได้แบบเร็วนะ Hullbreaker ใส่ได้ดังใจกระโดดทุบกระโดดทุบ อืมอุ้ย อืมอืม Hullbreaker สั่งได้ดังใจดูตีป้อมตีป้อมเร็วมากตีป้อมเร็วมากครับทุกคน ตีป้อมเร็วมากครับทุกคน อืมอืมเพื่อนไฟกับเพื่อนไฟก็ไฟไปเพื่อนไฟก็ไฟไปตีมังกรไหมอีกทีมอีกทีมตีมังกรไหมล่ะ จะตีมังกร ไหมจ๊ะแต่ผมยอมตายนะครับเพื่อนแลกป้อมเพื่อนแลกป้อมอันนี้ ผมจะยอมตายครับล็อกหลบล็อกหลบ ล็อกหลบอืมหวดบ้าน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  วิ่งหนี อืมอืมมาสิมาสิมาสิจ้ามาสิจ้ามาสิจ้าอย่าไป อย่าไปแคร์เรื่องไอ้นี่มากครับแคร์เรื่องสกอร์มากเพราะว่าการ split push เนี่ยมันแลกมาด้วยชีวิตนะฮะ การที่เราได้ object อะไรแบบนี้ถือว่าคุ้มมาก ไอเทม Hullbreaker มันแบบว่าเนี่ยมันต้องอยู่คนเดียวเนี่ยอยู่คนเดียวเท่านั้นเลย ไม่สามารถมีใครมาเอี่ยวได้ อืมหวดป้อมหวดป้อมหวดป้อมอย่างเดียว หวดป้อมอย่างเดียวหวดป้อมอย่างเดียว ป้อมอย่างเดียว อืมอืมอืม เล่นเอาหงาอยู่นะ เล่นเอาหน้าหงาอยู่นะให้สองอ่ะผมให้สอง นี่ตีแต่บ้าน ตีแต่บ้านตีแต่บ้าน โอ้ผมไหวด้วยผมชิดมุมก่อน อุ้ยผมพลาดว่ะ อุ้ยกดสองกดสองเร็วไปทีนึง โอเคไม่เป็นไรเราได้ล่างแล้วเราได้ล่างกับบนนะ ยื้อเอ่อจำนวนคนอีกฝ่ายมาได้สองคนก็ถือว่าคุ้มมากเลยครับ เราต้องรีบเล่นเห็นไหมมันเป็นการบีบนะครับ แต่จริงๆช็อตนี้ผมลงได้อยู่ปะ โอ้ผมลงได้อยู่นะ มันเป็นช็อตที่สวยครับเราต้องลงนะไม่ใช่ว่าเราจะ split อย่างเดียว ถ้าเพื่อนเราเล่นสวยก็คือเราลงนะ สวยครับ quadra kill ไปน้อง ตีบ้าน ไปตีบ้านแตกซ้ายขวาผมเจาะไว้เรียบร้อย รอเอ็กซอนเลยนี่เอ็กซอนรอเลย อืมหัวหน้าหัวหน้าโยกหัวหน้าโยก มันมาแล้วเบอร์รี่มันมาสู่ตัวผมแล้วไปแล้วใครอยู่ก็อยู่ผมไปแล้ว โอเคบับบับบับด้านขวาแอบเอ็นแอบเอ็นดีกว่าแอบเอ็น แอบเอ็นแอบเอ็นอันนี้ เอ็นได้ปะวะ มีเนียนถึกอยู่นะมีเนียนถึกอยู่นะเอ้ยทีเดียวเอ้ยปั๊มห้าสิบปั๊มห้าสิบอ้าวเอาเอ็น นี่นะครับความสนุกของ Hullbreaker แล้วก็ Divine Sunderer